สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาทำกุญแจ รีโมท smart key หรือ keyless เชฟโรเลตครูซ ของเดิมเป็นรีโมท smart key ครับทำเพิ่มเป็นทรง BM ทรง BM นะครับผม test รีโมทครับ เปิดฝาท้าย โอเค ล็อก ปลดล็อก เนี่ย test ที่รถกัน เหยียบเบรกเพื่อความปลอดภัย กดปุ่มสตาร์ท ติดครับผม สนใจติดต่อสอบถามช่างเอกแหลมฉบังชลบุรี 090-1358170 เดี๋ยว test ระบบรถ off โอเคครับ